ไอ้เข้ผีที่คลองหลังสวนให้เสียงภาษาไทยโดย หลวงขี้เล่า ริมหาดทรายชายน้ำในตอนบ่ายมากวันนั้น คลาคล่ำไปด้วยผู้คน ทั้งเด็กเล็ก หนุ่มสาว และผู้เฒ่าผู้แก่ จนดูเหมือนว่าคนทั้งหมู่บ้านดอนตาดำ ได้มาชุมนุมณที่เกิดเหตุทั้งหมด สีหน้าและแววตาของทุกคน บ่งบอกถึงความประหวั่นพลั่นพรึง แม้เด็กเล็กที่รู้แต่เที่ยววิ่ง เล่นสนุกสนานประการเดียวก็พลอยปิดปากเงียบเชียบไปด้วย กับบรรยากาศอันชวนสยดสยองนั้น ร่างอวบอัดของเด็กสาวชาวบ้านป่าในวัยรุ่นกำดัดนอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นทรายชายน้ำผมยาวดกดำที่เคยสยายคุมไหล่อย่างเรียบร้อย บัดนี้กระจุยยุ่งเหยิงปิดศีรษะและใบหน้าจากสายตาคนภายนอก แผ่นหลังอันเปลือยเปล่าเพราะเสื้อฉีกขาดไปจนหมด เผยให้เห็นคราบเลือดสดๆ จากบาดแผลอันน่ากลัว เหมือนโดนฟาดกระหน่ำด้วยเลื่อยคมนับแผลไม่ถ้วน เท้าอวบข้างหนึ่ง ที่ผ้าถุงสีดำถลกขึ้นสูง เต็มไปด้วยบาดแผลเวอะหวะ เนื้ออ่อนถูกถึงฉีกขาดไปเป็นทาง เด็กรุ่นสาวผู้นี้ คงดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด จากจระเข้ร้ายจนสุดฤทธิ์ จึงเกิดบาดแผลอันน่ากลัวเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม แม้เจ้าสัตว์ลายจะไม่ได้ร่างเด็กสาวชาวบ้านป่าไปเป็นเหยื่ออันโอชะ ภายใต้ท้องน้ำวังวนของมัน แต่จระเข้กินคน ก็ได้เอาชีวิตอันบริสุทธิ์และซื่อตามประสาชาวบ้านชาวป่าไปเสียแล้วล่ะ หญิงอายุเลยวัยกลางคน รูปร่างผอมบาง แหวกผู้คนปลาดลงมาที่หาดทราย ด้วยท่าทางตระหนกตกใจอย่างสุดขีด ปากของนางอ้าคาง ในขณะที่ตาทั้งคู่เบิกโพลง พอเห็นชัดว่าอะไรเป็นอะไร นางก็กรีดเสียงร้องโหยหวนออกมา พร้อมกับผวาไปหาร่างที่ไร้วิญญาณที่น่าสมเพชเวทนานั้น โธ่บุญตาลูกแม่ แม่เฝ้าแต่ห้ามแต่ปรามแกว่าอย่าลงมาริมน้ำตามลำพังถ้าแกเชื่อแม่เชื่อว่าบริวารของเจ้าพ่อจะออกอาละวาดตอนนี้แกคงไม่ตายโธ่ลูกเอ้ยเราอยู่กันเพียงสองคนเท่านั้น แต่บุญตาก็มาด่วนจากแม่ไปแต่นี้แม่จะอยู่กับใครเล่า อย่างทันทีทันควันนางก็ได้หยุดเสียงพร่ำลำพันนั้นผุดลุกขึ้นหันขวับกลับมาด้วยใบหน้าที่นองน้ำตา นางกระทืบเท้าอย่างกราดเกลียวชี้มือไปทางผู้คนบนฝั่ง แล้วปล่อยคำพูดออกมาอย่างเจ็บแค้น เห็นไหมล่ะทำไมลูกสาวของข้าต้องตายถ้าหากพวกเอ็งไม่ไปยิงบริวารของเจ้าพ่อเข้า อีบุญตามันก็คงไม่ต้องมานอนตายโหงอย่างนี้ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าเจ้าพ่อท่านโกรธมากท่านจะต้องเอาชีวิตของพวกชาวบ้านดอนตาดำทุกคนจำคำของข้าไว้พวกเอ็งจะต้องตายอย่างอีบุญตา การปรากฏตัวของชายผู้สูงอายุ ผู้มีเรือนผมขาวโพลนไปทั้งหัว ทำให้เกิดผลสองประการขึ้นมา นางแม่ผู้เกือบจะคลุมคลั่งเพราะสูญเสียลูกสาวไป ชะงักคำพูดค้างเติ่งไปอย่างทันที ที่มองไปเห็นชายแก่ก้าวลงมา ผิดกับชาวบ้านที่ณตอนนี้ก็มุงดูอยู่อย่างหวาดหวั่น สีหน้าของทุกคนกลับเข้มชื่นและกล้าอ้าปากพูดกระซิบกระซาบสู่กันและกันขึ้นมาได้อย่างทันที ชายแก่ผมขาวเคลื่อนร่างไปที่ศพของบุญตาอย่างกระฉับกระเฉง ไม่สมกับวัยอันเปรียบไม้ใกล้ฝั่งของแก ด้วยมืออันผอมเกร็งแกผลักผู้เป็นแม่ของเด็กสาวให้ห่างออกจากศพไป หุบปากแกเสียเถอะไอ้บัว ในบุญตาก็ตายแล้วอย่าโมโทษเจ้าพ่ออยู่เลยชะดีชะหลายท่านโกรธขึ้นมาจริงๆพวกเราจะพากันเดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้าน แกหยุดมองศพเด็กสาวอย่างพินิจพิเคราะห์ก่อนที่จะหันหลังกลับมากล่าวเนิบๆต่อปีกว่า ไอ้เคตัวนี้มันไม่ใช่สมุนเจ้าพ่อหรอกข้ารู้ดีมันลงตามน้ำหลากมาจากป่าทางเหนือโน่น พวกบ้านบนที่เคยได้พบเห็นมันก็พาตามกันยิงฆ่ามันทั้งนั้นแหละแต่มันฉลาดเพราะมันอายุมากแล้วตัวมันก็โตใหญ่เกล็ดก็หนาเหมือนเพนเหล็ก กระสุนปืนลูกซองหรือปืนแก๊ปไม่สามารถทำให้มันระคายผิวได้เลย มันหนีลงมาถึงที่นี่เพราะความหิวเจออะไรก็กินไม่เลือก ส่วนอีบุญตามันก็ทะเลาะทะเลลงมาขณะที่มันหิวหูตาลายอยู่มันก็เลยเคราะห์ร้ายอย่างที่เห็นนี่แหละแต่อย่างก่อนยังมีคนจะเป็นเหยื่อมันเพราะว่ามันยังไม่หายหิวแล้วมันก็ได้ลิ้มเลือดคนเข้าไปแล้วต่อไปมันจะจ้องเล่นงานแต่คนเท่านั้น และพวกเราจะทำอย่างไรกันล่ะหมอเฒ่า ชาวบ้านอิดอึงขึ้นมาพร้อมกับเหล่านัดกันไว พอเฒ่ายกมือขึ้นลูบคาง สีหน้าและแววตาบอกความครุ่นคิด แกหันไปดูศพบุญตาเว็บหนึ่ง แล้วจึงเบือนหน้ากลับมา ก็ต้องหาวิธีกำจัดจระเข้หลายตัวนี้ให้ได้ ข้ารู้แล้วว่าข้าจะต้องทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นข้าจะต้องทิ้งศพบุญตาไว้ที่นี่ก่อนและห้ามเด็ดขาดห้ามไม่ใครมาจับต้องตัวมัน หมอเฒ่าจะเอาศพลูกข้าไว้ทำไมอีกมันตายแล้วและก็ดูน่าทุเรศอย่างนั้น ข้าอยากเอามันไปใส่โลงให้พ้นลูกหูลูกตาข้าคงทนดูมันไม่ได้หรอก นางบุญผู้สูญเสียลูกสาวสะอึกสะอื้นแล้วกล่าวต่อไปด้วยน้ำเสียงเจ็บช้ำว่า หรือว่าหมอเฒ่าจะประจานศพอีบุญตามัน หยุดนะอีนางบ้า หมอเฒ่ากลัวจนตัวสั่น คนอย่างเอ็งไม่มีวันพูดรู้เรื่องอีบุญตาตายก็เพราะจระเข้ข้าตั้งใจว่าจะทำพิธีเซ่นวิญญาณมัน เรียกมันมาช่วยจัดการกับจระเข้ตัวนั้น หากวิญญาณอีบุญตาพร้อมจะแก้แค้นมันคงจะเรียกร้องจระเข้ผีตัวนี้ให้ขึ้นมาหาศพของมันอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้แหละเจ้าวายร้ายจะต้องถึงฆาตแม้ว่าปืนผาหน้าไม้ของพวกเราทำอะไรมันไม่ได้แต่มันจะทนทานลูกปืนของนายไอ้แสงได้ก็ให้รู้ไป หมอเฒ่า ชายตามมาที่ผมและชาตรีซึ่งได้ยืนดูเหตุการณ์และฟังอย่างสงบปากสงบคำอยู่นานแล้ว เป็นการบังเอิญเราได้แวะเยี่ยมญาติเจ้าแสงที่บ้านดอนตาคำ ระหว่างเดินป่าเพื่อขึ้นไปล่ากวางที่พะโตะ กิ่งอำเภอกลางหุบเขาของจังหวัดชุมพร ตามความปรารถนาของชาตรีเพื่อนชาวกรุงของผม ผู้ลงมาจากกรุงเทพพร้อมด้วยเลมิงตันไรเฟิลขนาด.30/06 กระบอกใหม่เอี่ยม ซึ่งเขาหวังจะพิสูจน์พิษสองของมันกับสัตว์ป่าขนาดใหญ่ชนิดใดชนิดหนึ่ง ทำให้เราได้มาประสบพบเจอกับเหตุการณ์อันน่าสลดใจอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อน การจะผละจากไปเพื่อเดินป่าต่อมันก็รู้สึกเป็นการไม่สมควรอย่างแน่นอน และโดยเฉพาะเจ้าแสง หนุ่มฉกรรจ์คนสนิท ผู้ทำหน้าที่ดูแลสวนผลไม้ของผมที่คลองขนานนั้นเล่าว่า วงศาคณาญาติของเขา ก็ทำสวนทำไร่อยู่ที่ดอนตาคำแทบทั้งนั้น จึงเป็นการจำเป็นที่เราต้องรอดูท่าทีอยู่ อย่างน้อยก็เป็นการช่วยปลอบใจซึ่งกันและกัน ชาวบ้านต่างพากันหลีกทางให้หมอเฒ่าเดินเข้ามาหาผม แกหยุดยืนอยู่เบื้องหน้า แววตาคู่ที่อ่อนโยนแต่เข้มแข็ง มองผมกับชาตรีอย่างว้าวอน ก่อนที่จะเปิดปากพูดออกมาว่าไอ้แสงมันบอกผมว่านายไม่ได้รีบร้อนไปที่ไหนอื่นนอกจากขึ้นไปยิงกวางที่พะโต๊ะ วันนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วอย่างไรเสียนายกับเพื่อนและเจ้าแสงคงจะไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่มากนัก ผมอยากจะขอร้องให้นายอยู่ก่อนเปลืองทุกชาวบ้านดอนตาคำสักครั้งได้ไหมครับนาย ผมยิ้มให้หมอเฒ่าด้วยความเห็นใจ ก่อนที่จะกวาดสายตาไปที่ผู้คนรอบกาย ทุกคนกำลังจ้องมองมาที่ผม และถ้าหากทายไม่ผิด ชาวบ้านดอนตาคำกำลังฟังคำตอบจากผมอยู่ด้วยใจจดใจจ่อ และผมก็เหลือบมองไปที่ศพบุญตาเด็กสาวชาวป่าผู้น่าเวทนานั้น ในชีวิตท่องป่าล่าสัตว์ของผม การผจญภัยกับสัตว์ป่าและสัตว์ลายในอาณาเขตป่าเหนือแม่น้ำหลังสวนขึ้นไป จนจดป่าละนองติดแดนพม่าหรือป่าดงดิบเหนือคลองละแมไปจนจดป่าใหญ่ ในเทือกเขาเขตอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมเผชิญและล้มสัตว์ใหญ่มาแล้วแทบจะทุกชนิด แต่สัตว์อีกชนิดหนึ่งซึ่งผมไม่เคยล่าหรือเผชิญหน้ามันเลยนั่นก็คือจระเข้ เจ้าสัตว์ร้ายกาจแห่งท้องนที ไม่ใช่ว่ามันเป็นสัตว์ที่หายากยิ่งต่อการล่าเพียงแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสหรือมีความจำเป็นที่จะต้องพิฆาตมันเท่านั้นเอง จะว่าไป ก็ดูเหมือนเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นใจให้ผมมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับจระเข้กินคนเข้าแล้วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การกระทำของมันต่อเด็กสาวเป็นสิ่งบาดลึกถึงความรู้สึกให้เจ็บแค้นแทนเด็กผู้เคราะห์ร้าย และอย่างที่หมอเฒ่าว่าไว้ มันได้สัมผัสข่าวเลือดคนเสียแล้วเจ้าสัตว์ร้ายจะต้องจ้องเล่นงานคนอื่นๆเพื่อเป็นเหยื่ออันโอชะของมันให้ได้ หากผมช่วยกำจัดจระเข้ตัวนี้ลงได้ แน่นอนว่าชาวบ้านนนตาคำคงพากันนอนตาหลับ และที่สำคัญยิ่งเป็นการตอบแทนน้ำใจเจ้าแสงในทางอ้อม เมื่อคิดมาถึงตรงนี้แล้วเสียงของชาตรีก็กระตุ้นหูอยู่ข้างๆช่วยเขาหน่อยเถอะว่ายุทธนาเรื่องลากกวางพักไว้ก่อนลอยเคผีแทนก่อนแล้วกันเขาบอกแกตามตรงว่าคราใดที่กันมองไปที่ศพบุญตากันก็เกิดความเกลียดชังเจ้าสัตว์กินคนตัวนี้อย่างเข้ากระดูกดำ ถ้าหากเป็นไปได้กันอยากตะโกนเรียกมันให้ผุดขึ้นมาจากท้องน้ำในวังวนอึดใจนี้ ดูทีหรือว่ามันเป็นจระเข้ผีหรืออะไรกันแน่ ผมตบไหล่ชาตรีเบาๆแล้วมองไปทางเจ้าแสง ซึ่งยืนรวมกับกลุ่มญาติพี่น้องด้วยอาการเงียบสงบ แม้จะไม่ได้อ้าปากพูดอะไรออกมาแต่แววตาของคนที่เคยติดสอยห้อยตามเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยกันไม่รู้กี่ป่าต่อกี่ป่าบอกความในใจอยู่ในทีผมจึงตัดสินใจและหันกลับมาทางหมอเฒ่าเจ้าอาคม ตกลงครับหมอเฒ่า ผมกับเพื่อนจะลองดู คำพูดที่หลุดออกไป สร้างบรรยากาศให้สดใสขึ้นมาอย่างฉับพลัน ใบหน้าของหมอเฒ่ายิ้มอย่างสบอารมณ์และดูเหมือนว่าผมจะได้ยินเสียงถอนหายใจอย่างโล่งอกของพวกชาวบ้าน ที่เริ่มจะตีวงเข้ามาฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ แต่ผมต้องทำอะไรบ้างล่ะ นอกจากนั่งรอยิงเมื่อเวลาจระเข้ตัวนั้นขึ้นมาหาศพบุญตา พ่อเฒ่ายิ้มพลายคนที่จะตอบว่า ถูกแล้วนายไม่ต้องทำอะไรมากกว่านั่งรอและขอยิงอย่าให้พลาดได้เท่านั้นเอง ผมจะต้องทำพิธีเรียกวิญญาณบุญตาให้เสร็จก่อนมืดเสียก่อน ถ้าหากพิธีเสร็จเรียบร้อยวิญญาณอีบุญตารับรู้คืนนี้ไอ้เข้ตัวร้ายจะไปไหนไม่ได้นอกจากจะต้องขึ้นมาที่ชายหาดนั้นหมาศพที่มันยังไม่ทันได้ลิ้มรสต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของนาย การเรียกวิญญาณของผู้ตายเริ่มขึ้นเมื่อใกล้ค่ำเต็มทีก่อนหน้าพิธีสำคัญจะมาถึงเจ้าแสงพาผมและชาตรีกลับขึ้นไปที่บ้านญาติเป็นที่ที่เราฝากสัมภาระและปืนคู่มือเอาไว้ ภายหลังอาหารเย็นที่เจ้าของบ้านจัดต้อนรับอย่างเต็มที่ ผมกับชาตรีก็เตรียมปืนคู่มือ ผมกำชับชาตรีให้บรรจุกระสุนหัวเข็งล้วนๆเพราะเกรงว่ากระสุนแบบ silver tip จะไม่อาจผ่านเกล็ดอันหนาของจระเข้ไปได้ ไรเฟิลคู่มือขนาด.375 เมกนัมกระบอกที่เก่าคลำรับใช้ผมอย่างซื่อสัตย์และวางใจได้อย่างเด็ดขาดเสมอมา คืนนี้มันคงจะได้แผดเสียงลั่นป่าดงพงไพรในยามราตรีอันเงียบสงัดและน่าตื่นกลัวอย่างนี้แน่นอน เมื่อทุกอย่างที่จำเป็นในการนั่งซุ่มกลางคืนไม่ขาดตกบกพร่องแล้ว เราก็กลับลงมาที่หาดชายน้ำ หมอเฒ่านุ่งห่มสีขาวล้วน นั่งสงบนิ่งโดดเด่นอยู่บนเสื่อกลางเนินทราย โดยมีชาวบ้านดอนตาดำแทบจะทุกคน ชุมนุมรายล้อมกันอยู่อย่างเงียบเชียบ ตรงหน้าพ่อเฒ่าเป็นแคร่วางเครื่องเซ่นอันจำเป็นสำหรับพิธีเรียกวิญญาณผู้ตาย พร้อมๆกับพิธีก็เริ่มขึ้นกลิ่นธูปเทียนก็ขจรกระจัดกระจายไปกับสายลม ในขณะที่เทียนมนเล่มเครื่อง ลุกสว่างโพลงท้าทายแรงลมอยู่ได้อย่างน่าแปลกใจ เสียงโอมอ่านคาถามหาขลังของหมอเฒ่าดังละลัวเร็วขึ้นภายใต้แสงสว่างที่ขมุกขมัวอย่างรวดเร็ว เสียงเปลวเทียนที่แตกดังเปรี้ยอยู่ตลอดเวลาทำให้บรรยากาศตึงเครียดอย่างบอกไม่ถูก สายตาทุกคู่จับอยู่ที่ร่างสงบนิ่งของพ่อเฒ่า ในบางขณะก็ละไปยังเด็กสาวผู้ที่ถึงคาดซึ่งเริ่มจะมองเห็นตะคุ่มตะคุ่มด้วยความมืดที่โรยตัวลงมา ในท่ามกลางท้องฟ้าอันมืดมน สัตว์หากินกลางคืนก็เริ่มปรากฏตัวให้เห็น บางครั้งทุกคนก็สะดุ้งเฮือกไปตามๆกัน เมื่อค้างคาวแม่ไก่ บินโฉบไปโฉบมา มันคงมุ่งไปหาผลไม้ตามสวนของชาวบ้านกินไกลออกไปจากท้องน้ำฟากโนนนกทึดทือคู่หนึ่งก็เริ่มบรรเลงเพลงราตรีโดยการส่งเสียงร้องตอบรับกันอย่างโหยหวนช้าๆนานๆนกแสกก็บินแหวกอากาศผ่านไป พร้อมด้วยเสียงร้องแหลมแทนความรู้สึก ชาตรีเริ่มเบียดกายชิดร่างผมเข้ามาอย่างลืมตัว ผมบีบมืออันเยียบเย็นของเขาแรงๆเพื่อปลุกปลอบใจ การรู้สึกขนหัวลุกเขากระซิบแผ่วๆราวกับกลัวใครได้ยินแม่ไม่มีอะไรหรอกน่า ผมกระซิบตอบทั้งๆที่รู้ดีว่าชาวกรุงอย่างชาตรีผู้ไม่เคยสนใจเรื่องโชคลางของขลังและการศรัทธาในสิ่งที่ไม่มีตัวตน อันได้แก่ผีสางนางไม้หรือเจ้าป่าเจ้าเขา เมื่อได้มาประสบพิธีกรรมเรียกวิญญาณอันเคร่งเครียดจริงจังเข้า จิตใจแม้จะเข้มแข็งอย่างไร ก็ย่อมหวาดหวั่นเป็นธรรมดา เสียงพร่ำบ่นภาวนาของหมอเฒ่า อย่างพลั่งพลูออกมาอย่างยากที่ผู้ฟังจะฟังได้เข้าใจ มันมีความหมายอย่างไรหรือว่ามันเป็นภาษาอะไร แต่น้ำเสียงโหยหวน และท่าทางก็เริ่มโยกตัวไปมา สะกดให้ทุกคนจ้องมองอย่างตื่นตะลึง และแล้วท่ามกลางสายตาอันเบิกกว้างของทุกคน พ่อหมอเฒ่าหยุดเสียงพร่ำบ่นของแกและยกมือที่ประนมอยู่ขึ้นจบเหนือหัวเทียนมนเล่มนั้นก็ดับวูบลงพร้อมกับความมืดสนิทจู่โจมเข้ามาแทนที่อย่างฉับพลัน หมอเฒ่ารีบลุกขึ้นร้องสั่งให้ชาวบ้านเก็บเสื่อและแคร่ที่ใช้ทำพิธีกลับขึ้นไปก่อน ก่อนที่จะก้าวมาหาผม สำเร็จแล้วนายวิญญาณอิบุญตาจะเรียกร้องจระเข้ผีตัวนี้ขึ้นมาให้ปรากฏจากท้องน้ำในคืนนี้อย่างแน่นอน เพียงแต่จะช้าจะเร็วเท่านั้น ผมหวังว่ามือของนายคงจะเที่ยงอย่างที่ไอ้แสงมันบอก ผมจะพยายามอย่างดีที่สุดครับหมอเฒ่า เมื่อชาวบ้านกลับขึ้นไปหมดแล้ว หาดทรายชายน้ำภายใต้ความมืดของราตรีก็เงียบสงบ นอกจากผมกับชาตรีแล้ว ก็ยังคงมีแต่ร่างไร้วิญญาณของบุญตา ที่สงบนิ่งอยู่ริมน้ำเท่านั้นเอง ชัยภูมิใต้ล่มคอยหนาทึบ ตรงเนินดินเหนือขึ้นมาบนฝั่ง ห่างจากศพบุญตาไม่เกิน25 เมตร ซึ่งผมหมายตาไว้ในตอนเย็นเป็นที่ซุ่มอันเหมาะมาก เพราะนอกจากล่มทึบของพุ่มคอย จะป้องกันเราจากน้ำค้าง และแสงจันทร์คืนข้างขึ้นแก่ๆ ซึ่งจะโผล่มาเยือนท้องฟ้าในอีกไม่ช้าไม่นานได้เป็นอย่างดีแล้ว ที่ใกล้ๆนั้น ก็มีขอนมะพร้าวอยู่ขอนหนึ่งไม่โตมากนัก พอจะช่วยกันกลิ้งมาทำเป็นราวบังพลอยภายใต้พุ่มคอย ซึ่งจะบังเราไว้จากสายตาจระเข้ตัวนั้น ในยามที่มันโผล่ขึ้นมาจากหาดทรายชายน้ำ และผมยังพบว่าเราสามารถพาดเล็งปืนได้อย่างเหมาะเหม็งอีกด้วย พอแสงสว่างนวลของจันเจ้า ขับความมืดมิดให้จางไป ลมท้องน้ำก็เริ่มโชยมา มันพาเอากลิ่นดอกไม้ป่าบางชนิดมาสัมผัสคานประสาทของพวกเรา ถ้าหากว่าไม่ใช่เพราะสภาพอันน่าหดหู่ที่เราประสบมาแต่ตอนกลางวันและกำลังเผชิญหน้าของเราทั้งสองอยู่ในขณะนี้แล้ว บรรยากาศกลางป่าดง ภายใต้แสงจันทร์สุกสกาว คงจะสดชื่นพอดูทีเดียว ชาตรีเริ่มขยับตัวไปมาเพราะพิษสงของยุง ดูเหมือนว่าควันบุหรี่ที่เขาพ่นขโมงออกไป จะไม่ช่วยอะไรในเรื่องนี้ได้เลย และเขาก็จะต้องสูบบุหรี่เป็นมวนสุดท้ายตามคำสั่งของผม ซึ่งถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในยามที่นั่งซุ่มหรือนั่งห้างรอคอยยิงสัตว์ ยุงชุมชิบหาย เขาบ่นพลางเกาพลาง กว่าเคจะโผล่ขึ้นมามีหวังเลือดคงหมดตัวแน่ ทนเอาหน่อยนะเพื่อนฝูงการกำลังภาวนาไอสัตว์กินคนตัวร้ายนี้รีบขึ้นจากท้องน้ำที่มันกบดานอยู่ก่อนที่จะดึกเกินไป กันเองก็อยากนอนเต็มแก่เพราะพรุ่งนี้ต้องบุกป่าฝ่าดงกันอีก ถ้าหากได้นอนสักคนคืนคงมีกำลังเดินป่าได้อีกทั้งวันแต่เรารับปากชาวบ้านไว้แล้วเราก็ต้องทนรอถึงที่สุด อย่างไรก็ดีจระเข้ตัวนี้กำลังหิวโหยเต็มที่มันคงจะรีบขึ้นมาหาเหยื่อของมันในทันทีที่ทุกสิ่งทุกอย่างสงบเงียบเตรียมตัวเตรียมใจและเตรียมปืนของแกไว้พร้อมเถอะมันอาจจะโผล่พรวดขึ้นมาในตอนไหนก็ได้ ใครจะเป็นคนส่องไฟ ไม่ต้องใช้ไฟฉายหรอกการเอามาติดตัวด้วยความเคยชินเท่านั้นเอง ผมตอบเขา พร้อมกับอธิบายว่า จระเข้มันไม่สู้ไฟแต่เราคงเห็นตัวมันได้ถนัดโดยไม่ต้องใช้ไฟฉายเพราะแสงเดือนที่สว่างโล่อย่างกับกลางวันอย่างนี้คงช่วยสายตาเราได้เป็นอย่างดีเมื่อแกเห็นเป้าหมายอย่าเพิ่งรีบร้อนยิงละ ทำใจให้สงบสบายเล็งไปแถวศอกขาหน้าของมันพ้นจากนี้ไปคงเอามันไม่อยู่ กันเชื่อแกและจะพยายามขอบอกตามตรงว่ากันรู้สึกอย่างไรไม่รู้มันทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นและเคร่งเครียด แรกๆที่กันนั่งห้างยิงสัตว์ใหญ่ก็เป็นเช่นนี้แหละต่อเมื่อล้มมันได้สักตัวสองตัวความรู้สึกอย่างว่าก็หายไปควบคุมอารมณ์ไม่ดีสัตว์ไอ้ขี้ผีจบเฮเสียก่อนแล้วพากันตามรอยเสือใหญ่สักวันหนึ่ง เสียงชาตรีสำลักอยู่ในลำคอทำให้ผมอดหัวเราะไม่ได้ รักจะเป็นพรานไพรต้องใจกล้าและมือเที่ยงเมื่อแกเอาชนะจิตใจตัวเองได้แล้วแกก็พร้อมที่จะผจญภัยกับสัตว์ร้ายได้ทุกชนิด กล่าวจบผมก็พาดปืนไว้กับขอนมะพร้าวเอนหลังพิงต้นข่อยและหลับตาลง ปล่อยจิตใจให้ล่องลอยไปตามเรื่องราวเพื่อพักผ่อนคลายความเคร่งเครียดซึ่งเป็นการพักผ่อนไปในขณะนั่งห้างหรือนั่งซุ่มรอสัตว์ หนุ่มชาวกรุงก็เอาอย่างผม เขาเอนหลังพิงโคนคอยแต่มือไม่ยอมวางเลยเฟินตาก็หลับไม่ลงมันกลับกวาดไปตามราวป่ารอบกายต้นไม้ใหญ่น้อยทะมึนอยู่ภายใต้แสงจันทร์สายลมก็พัดผ่านไปเหนือท้องน้ำที่ทำให้เห็นคลื่นน้อยเป็นละลอกละลอกส่งประกายวาววับเมื่อต้องแสงจันทร์ บรรยากาศในพงไพรในยามนี้กำลังสงบเงียบได้ยินก็แต่เสียงลมแผ่วพัดผ่านไปเหนือยอดไม้ เสียงจักจั่นลองในที่เพลียขานอยู่ในทุกๆหนทุกๆแห่ง ช้าๆนานๆก็มีเสียงปลาใหญ่หุบโผงอยู่ในท้องน้ำที่ไกลออกไปภายใต้ร่มมืดของเงาไม้ครั้งหนึ่งชาตรีแว่วเสียงร้องอีเก้งออกมาอย่างตกใจ จากบริเวณที่เป็นไร่พริกทางฝั่งคลองฝั่งโนนทำจิตใจเขาสั่นละลัว เวลายามราตรีผ่านไปอย่างน่าอึดอัดสำหรับชาตรีหนุ่มชาวกรุงอดไม่ได้ที่จะหันมามองเพื่อนรัก เขาคงเห็นผมหลับตานิ่งเฉย หายใจสม่ำเสมอเหมือนกำลังหลับไหล เขาจึงพยายามข่มตาข่มใจไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเป็นการเพื่อที่จะได้เฝ้าคอยดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไป แต่ความกลากกลำในตอนกลางวันและเวลาล่วงเลยมาจนใกล้ดึกเต็มที ทำให้หนังตาทั้งคู่ของชาตรีหนักอึ้ง หัวก็เหมือนถูกถ่วงด้วยก้อนหินก้อนใหญ่ มันคอยแต่จะฟุบลงล่ำไป ชายหนุ่มพยายามฝืนมันเอาไว้แต่ความง่วงงุนครอบคลุมเขาอย่างหนัก คอเขาตกและตาทั้งคู่ก็ปิดสนิท ชาตรีกำลังเคลิ้มหลับเข้าสู่ภวังค์ เขาจะหลับไหลไปชั่วขณะหรืออย่างไร ชาตรีไม่อาจจะบอกตัวเองได้ เพียงแต่เขาคิดว่าเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง มันคล้ายกับเสียงร้องเรียกของใครคนหนึ่ง แผ่วเบาแต่จับกระแสเสียงได้ว่าเป็นผู้หญิง หนุ่มชาวกรุงจำได้ว่าเขาพยายามโฮหัวขึ้นตั้งตรง ในขณะที่รู้สึกลำบากต่อการเปิดเปลือกตาทั้งคู่อย่างยากเย็นเหลือเกิน สิ่งแรกที่เขาเห็นคือแสงเดือนสว่างไสว ถัดไปก็คือหาดทรายที่ขาวโพลนอยู่ที่ชายน้ำ สายตาอันง่วงงุนของเขา กวาดต่อไปอย่างช้าๆแล้วมันก็กระทบกับสิ่งหนึ่ง ซึ่งทำให้เขาสะดุ้งเฮือกอย่างสุดตัว เขาจำได้ติดตาตั้งแต่ตอนกลางวันว่า ศพของบุญตานั้นอยู่ในสภาพคว่ำหน้าอย่างแน่นอน ขณะนี้เด็กสาวชาวป่าลุกขึ้นนั่ง จ้องมองตาแป๋วมาที่เขา ผมยาวสลวยสยายคลุมบ่า ใบหน้ายิ้มแย้มยวนใจ ไม่มีเขาว่าได้สิ้นใจตายไปแล้วเลย บุญตาหรือนั่น ชาตรีจำได้ว่าเขาหลุดปากออกไปอย่างลืมตัวเธอยังไม่ตายหรือ ตายเตยอะไรกันจ้านายก็นี่บุญตานั่งอยู่นี่ไงจ๊ะ ลงมาหาบุญตาสิมาอาบน้ำเล่นกันกับบุญตามาลงมาลงมาเถอะนาย ชาตรีเหมือนละเมอจ้าจ้าเดี๋ยวฉันลงไป หนุ่มชาวกรุงไหวกายพริบตานั้นหูของเขาก็แทบแตกด้วยเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นของไรเฟิล.375 เมกนัม จริงสิวะรอหาหอกอะไรอยู่ ผมตะโกนอย่างดุเดือดขณะตบลูกเลื่อนผลักกระสุน.375 นัดใหม่เข้าไปในรังเพลิงอย่างรวดเร็ว อีกเปรี้ยงหนึ่งก็เจาะเข้าร่างมหึมาของจระเข้ผีตัวนั้นที่พลิกร่างตีแปลงอยู่ด้วยฤทธิ์กระสุนนัดแรก นั่นแหละเลมิงตันแบบ slide action ของชาตรีจึงได้ลั่นตามไปสองสามนัดติดติดกัน พอพอแล้ว ผมตะโกนอีกครั้ง เมื่อเห็นสัตว์ร้ายที่เราหมายพิฆาตแน่นิ่งไป ผมผุดลุกขึ้นมาพร้อมกับกระชากแขนชาตรีให้ลุกตาม แกเป็นอะไรหรือชาตรีเห็นแกเอาแต่มองเบิ่งไปที่จระเข้กันบอกให้แกยิงไม่รู้สักกี่หนทำไมแกไม่ยิงวะ การเห็นบุญตาน่ะเพื่อนของผมพูดราวกับยังไม่รู้สึกตัว หล่นลุกขึ้นนั่งและเรียกให้กันลงไปหา ตาของแกและจิตของแกหลอนแกเสียแล้วละเพื่อนเอ๋ยมาสิลงไปที่หาดนั่นแล้วแกจะพบว่าสิ่งที่แกเห็นเป็นบุญตานั้นมันก็คือจระเข้กินคนที่เรารอคอยอยู่นั่นเอง เสียงปืนปลุกชาวบ้านให้กลูเกลียวเข้ามาที่หาดทรายชายน้ำแม้เดือนหงายสว่างจ้าแต่ชาวบ้านดอนตาดำก็ถือไต้แดงโล่ติดมือมาแทบทุกคน ชาตรีมองไปที่ร่างของบุญตาอย่างหวาดหวาด เขาแทบที่จะขยี้ตาตัวเอง ภาพเด็กสาวที่เขาได้เห็นในตอนเย็นเป็นอย่างไร ขณะนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น ไม่มีวี่แววที่เขาจะได้เห็นเต็มตาก่อนหน้านี้เลย มันเป็นอย่างไรกัน เขาคลางอยู่ในลำคอ นี่ไงล่ะสิ่งที่แกมองเห็นเป็นบุญตา ผมชี้เขาดูจระเข้ขนาดยักษ์ที่นอนหงายแผ่ท้องขาวอยู่ภายใต้แสงจันทร์และแสงใต้ของชาวบ้านที่ลุมล้อมพูดจา และส่งเสียงเช่งด่าอยู่ไม่ได้สับ กระสุนไรเฟิลขนาด.35 เมกนัมจากปืนของผมพาดหัวและซอกคอของมันไป ส่วนของชาตรีเข้าลำตัว2 นัด เลือดสีแดงทะลักไหลออกมาจากบาดแผลฉกาจฉกรรจ์นั้นไม่ขาดสาย หมอเฒ่าแหวกคนเข้าไปที่ร่างของจระเข้ลายแล้วกลากเข้ามาจับแขนผมเขย่าและยิ้มอย่างพอใจ ผมขอขอบคุณนายกับเพื่อนแทนชาวบ้านทุกคนครับต่อไปนี้พวกเราคงนอนตาหลับกันแล้ว ผมยิ้มให้แกแทนคำตอบก่อนที่จะหันชวนชาตรีกลับขึ้นไปนอนคืนนี้หมดภาระของเราแล้วล่ะ ต่อไปคงเป็นเรื่องราวของชาวบ้านบ้างล่ะเพราะเขาจะต้องยุ่งกันทั้งคืนทั้งศพของบุญตาและไอ้จระเข้ผีตัวนั้น ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของไอ้เข้ผีคลองหลังสวน ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องพี่หลวงขี้เล่า สำหรับวันนี้พี่หลวงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ